พี่น้อง อันนี้บ้านผมเขาเอื้อนใบฝรั่งเนาะ ภาษากลางเขาเอื้อนต้นสาบเสือใบสาบเสือนะครับ แต่ว่าภาษาบ้านผมเขาเอื้อนใบฝรั่งบ้านนี้มีประโยชน์สรรพคุณของมันก็คือ เวลาเราไปไร่ไปนาหรือเข้าป่าเข้าดงสิเอ่อเวลาเราถืกมีดบาดมือ หรืออิหยังก็แล้วแต่ที่เฮ็ดให้เราเลือดออกเราก็สามารถเอาใบมันนี่ครับใบมันยอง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 แล้วปิดบังปากแผลนะครับ มันเป็นยาชนิดหนึ่งที่สามารถห้ามเลือดได้นะครับยองยองแล้วปิดไว้เนาะครับครับ แล้วประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถใช้แทนเป็นกระดาษเช็ดชู่ได้นะครับ <laughs> เวลาเราไปไร่ไปนาเราเราปวดท้องเราบ่มีกระดาษเช็ดชู่เราก็สามารถใช้แทนเป็นเอ่อกระดาษเช็ดชู่ได้ครับนี่พี่น้องครับนี่ครับเว้าแล้วก็ไปครับเข้าป่าก่อนครับอันประโยชน์